นี่
แล้วก็เลยขายถูก
พอพอแนวกินครับแวะแวะซื้อก่อนแวะซื้อ
อ่ะอันนี้
สวนตัวเองเหรอคะยาย
แล้วก็ค่ะ
โอ
ขายไปแล้วของในสวน
้ยหน่อไม้ครับหน่อไม้หน่อไม้ไผ่หวาน
สามสิบห้า
หน่อไม้
นี่ร้อยเป็นร้อยห้า
หน่อไม้นี่ หน่อไม้นี่อัน
เป็นหนึ่งร้อยห้า
อันหน่อไม้นี่
ร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่โลร้อย หน่อไม้ครับหน่อไม้ไผ่หวาน
สี่โลร้อย
สี่โลร้อยโอ้โห
มันได้กินมะม่วงอร่อย
โอ้ยอันนี้ ยังก็เขา
เงาะลิ้นจี่
บักเงาะลิ้นจี ซื้อบักเงาะพร้อมได้ลิ้นจีพร้อม แต่ซื้อลิ้นจีบ่ได้บักเงาะเด้แต่ว่าต้องซื้อบักเงาะต้องได้ลิ้นจี
ก็อร่อย
นี่บักม่วงใหญ่โอ้บักม่วงใหญ่ดิอันนี้บัก
อ่า
ไม่พอไปแกะเองเลยดูดิ
อันนี้บักว่าบักว่า
เออมันบางทีมันหา
ลูก
บักว่าใหญ่
หาที่แบบซื้อมาแล้วมันเปรี้ยว
อ๋อเขาไม่คือเขาจะตัดส้ม
เลือกไม่เป็น
โอ้ยผักติ้วครับผักติ้ว
แบบเลาะเลย มันแก่บ้างอ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผักติ้วผักติ้วผักติ้ว
อันนั้นเราก็เลือกไม่เป็น
ใช่
อันนี้เราขายของ
ผักติ้วโอ
เนี่ยแต่ว่า
้
ใช่อันนี้พูดถึงว่าถ้าเริ่มตัด
นี่สวนสวนอันนี้บ่ครับยาย
ต้นมันจะออกเหลืองๆ
โอ
แต่ว่าเหลืองมันก็มีเหลืองหลายกรณีกรณีที่ว่ามันอ่อนน่ะ
้
มันทิ้งไว้นานมันก็เหลือง
ถ้ามันเหลืองแดดก็เหลืองเด้
เออเออมันเหลืองคนละอย่าง
เหลืองเหี่ยว เหลืองเหี่ยว
ถ้าถ้าเหลืองตัดสดแต่ต้นมันเหลืองเหลืองเนี่ยคือแก่จัดแล้ว
โอ้ย บักเงาะลิ้นจี เนื้อหลายหลายเด้ เห็นหน่วยน้อยๆนี่เนื้อหลายอีครับนี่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 น้อยๆเลยหลาย
เลยกินเลย
เขาไปซื้อไปซื้อเขาแลน
เดี๋ยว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 ผม
แพ็คเท่าไหร่คะ
โลหนึ่งสี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองแกะให้เบิ่งเด้อ
อะไร อันนี้สองกล่องห้าสิบกล่องเนี้ยสามสิบบาท
ยายยายปากแกะผมเนี่ยครับเพิ่น เบิ่งครับหน่วยน้อยครับ
กินกินไม่ทันล่ะ
มีแต่เนื้อครับ
เอาแช่เย็นไว้
นี่คือเงาะลิ้นจี่ครับ
ได้ได้แช่เย็นไว้
อยู่อยู่อันทางเขา
แกงสามชั้น
แกงสามแกงสามชั้น โอ้ยว่าขวางนะ เงาะลิ้นจี่ครับหวานดิชิมเดียวชิมเดียวหวานหวาน
แม่ค้าก็เพิ่งได้เปิดขายนี่แหละ โควิด
เพราะว่าหาสวนยากไงถ้าตลาด
อาบูคอยนึกว่ามันสีนวลหน่อยๆไหม
มีสามอันนี้สาม
พอกินเข้าไปมันแซ่บเด้มันหวานเด้เนื้อหลายอยู่
อันนี้ของมัน
อืมดีนี่ครับเบิ่งเบิ่งความหนาเบิ่งความหนา
ที่มีแบงค์ย่อยไหม
ไม่มีค่ะ
เบิ่งความหนามันครับ เงาะลิ้นจี่ซื้อบ่เงาะได้ลิ้นจี่
เอาเอาแบงค์ยี่สิบได้ไหม
ได้
ครับครับครับลูก เงาะลิ้นจี่ครับเงาะลิ้นจี่ กับทางเขา ทางเขาไอ้ พวกทางเขายังวะทางเขายังก็อาปู
แกะสาม
แกงแกงสามชั้นโอ้ยบอกยากทีเดียว นี่นี่ครับบ้านเพิ่น สวนสวนคุณลุง
อันนี้อันนี้ของ
สวนศรีวิชัย ไอ พี เอ็ม ครับ สิบเอ็ดทับหมู่สองตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
ทุเรียนหมด
นี่ครับ นี่
เพราะว่าตอนแรกมันโควิดไงกระท้อนอะไรเงาะลองกองเราขายออเดอร์ส่งพัสดุ
ชิมฟรี
นอกจากว่าแบบอันไหนที่ว่ามันมันส่งไม่ได้แบบขายที่มัน rate เกรดมันต่ำลงแล้วก็เอามาขายถูก
ชิมฟรีครับ อืม ครับครับครับอันนี้ทางเขาสวนเพิ่นแต่เพิ่นบ่ให้เขา ยันโควิด อันนี้บักละกำ ละกำลำบาก
อะไรก็เนี่ยหนึ่งร้อย สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
มันหวานหรือมันสมครับนี่
ซิมเลย ของในสวนซิมเลย้
โอ ยแม่ค้ามันใจดีครับเพิ่นให้เพิ่นให้ชิม
มื้อนี้มีแต่ลูกค้ารวย
แม่ชิมไหมอะปู
มัน
เปรี้ยว
มาเปรี้ยวแล้วก็หวานกินได้
ทำหวาน
เอ้าละกำหวานก็มีบ่ เอาลองดูลองดูครับละกำหวาน
มัน
มีก็ขายเอามาจากสวนมันเสียหรือเปล่า
มันเน่าเปล่าหน่อยนั่น อ้าวมันอาจจะทิ้งไว้
นี่ครับเบิ่งโอ้แม่ค้าใจดีแท้
ครับ ไม่รอครับ
แต่ละกำมันต้องกินงอมๆมันจังที่หวาน
ใส่มาลองดูลองดู
แต่ว่าเนื้อเนื้อมันจะหลายเดี๋ยวนะ หลาย
เนื้อลายเนื้อเนื้อเนื้อลายแสดงว่าเนื้อบ่มีเด้ดิ อ๋อ
แต่ว่ามันมันจะได้กลิ่นมันกลิ่นมันบ่คือสละ
อืม
ถ้าเปรี้ยวๆเขาจะเอาไปเฮ็ดน้ำพริก
มันมันบ่เปรี้ยวปานใดแต่ว่ากิน
มีมันด้วย เปรี้ยวนี้เปรี้ยวก็มี
ครับ แต่ไปแล้วบ๊ายบายครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปกติก็จะขายของเยอะอยู่แต่ครั้นี้มันโควิดก็แล้วก็ได้เฮ็ด
วันหน้ามาใหม่แวะใหม่
จ้า